สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่คลิปเสียงสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทย โดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณจากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC พบกันเป็นประจำทุกวันกับเรื่องราวชวนคิด แนวทางการดำเนินชีวิต วันนี้เสนอเรื่องพูดเพื่อครองใจคน วิธีที่ หกสิบเอ็ด และ หกสิบสอง ทุกท่านครับ เทคนิคนี้หรือวิธีนี้ ครูบาอาจารย์บอกว่าการพูดกับตัวเองก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง การที่เราจะครองใจคนได้ในหลายๆครั้ง หากเรานั้นได้มีการพูดกับตัวเอง เปรียบเสมือนเป็นการฝึกซ้อม หรือระบายผ่อนคลาย มีผู้คนมากมายที่ประสบความสำเร็จก็จะพูดกับตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการพูดเพื่อให้กำลังใจ พูดเพื่อให้ได้แนวทาง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเทคนิคที่ดีที่จะนำไปใช้ในการสร้างครองใจคนได้นะครับ เพราะจะเป็นพวกเดียวกัน วิธีที่ หกสิบสอง คือ หากเราอยากครองใจคนเมื่อพูดในที่ชุมชนต้องพูดสั้นและได้ใจความ การอยู่ในสังคมการพูดยืดเยื้อนานเกินไปนะครับ รังแต่จะสร้างความอึดอัดใจหาวเลยและรำคาญ แต่ถ้าหากว่าเราพูดสั้นกระชับ ได้ใจความน่าสนใจมากๆ การพูดในที่ชุมชนแบบนั้นก็จะสละสลวยแล้วสามารถครองใจคนได้อย่างมหัศจรรย์ ย้อนกลับไปที่วิธีที่ หกสิบเอ็ด การพูดกับตนเองมีหลายคนถามว่าเป็นอาการอย่างหนึ่งของโรคจิตหรือประสาทหรือไม่ บอกตรงๆว่าไม่ใช่นะครับ คนที่พูดกับตัวเองได้อย่างมีศิลปะ การพูดในใจก็เป็นอีกเทคนิคนึง หรือการพูดออกมาบางครั้งก็เปรียบเสมือนเป็นการฝึกฝน เป็นการทบทวน เป็นการดูตัวตน คำว่าเทคนิคเป็นสิ่งที่เหนือกว่าพื้นฐานธรรมดาที่ควรจะมี การพูดกับตัวเองถือว่าเป็นเทคนิคที่ดีที่ควรทำครับ และแน่นอนกลับมาที่วิธีที่ หกสิบสอง มีผู้คนมากมายกลัวเหลือเกินกับการพูดในที่ชุมชน แต่หากว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ การฝึกฝนแต่ต้นย่อมดีเสมอ แน่นอนครับ ทุกคำพูดสั้นได้ใจความดังที่ครูบาอาจารย์บอกว่า หลักการพูดที่ดีในสังคมโลกนั้น ขึ้นต้นตื่นเต้น ตรงกลางกลมกลืน ตอนจบจับใจ แต่ถ้าเป็นมาตรฐานการพูดจาสนทนาให้ได้หลักการแล้วแล้วก็ ทุกการทักทายต้องสร้างความประทับใจ เริ่มต้นสนทนาให้น่าสนใจ อธิบายรายละเอียดเกิดความเข้าใจตอนจบมุ่งเน้นให้เกิดความจับใจ และนี่คือเรื่องราวดีๆที่สถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC นำมาส่งมอบอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุข สนุกกับการดำเนินชีวิต พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีทุกทุกท่านครับ